ริษัททั้งหลายวันนี้วันที่8มกราคม2532การเว้นการบันทึกมาหลาหยวันเพราะป่วยมากแต่ก็ไม่เป็นไรร่างกายดีขึ้นเยอะประสาทต,ต่างๆรอบๆร,ร่างกายรู้สึกว่าดีขึ้นมากแต่ว่าส่วนสำคัญมีอยู่ที่ท้องยังแย่มากปวดมาก วันนี้ปรายกฏว่าร่างกายมันปวดท้องและก็มีเสมหะมากความจริงบรรดาท่านพุทธบริษัทรายการนี้เป็นรายการธรรมะแต่เท่าที่มาบอกวันนี้ก็เพราะว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทผู้รับฟังก็ดีและผู้อ่านก็ดีไม่ได้ทราบว่าธรรมะจริงๆที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอน ก็คือให้เข้าใจในขันห้ายงยันหลงว่าขันห้าเที่ยงขันห้าไม่มีทุกขันห้าไม่สลายตัวอย่าธรมานิบรรดาท่านพุทธบริษัทมีทุกคนที่เข้ามาในวัด่าะที่มาหาด้วยศรัทธาท่านก็ปรารัว่าขอหลวงพ่ออยู่นานๆเป็นร่มโพล่มใสข้รมดาลูกหลานต่อไป แต่ความจริงท่านหลายต้นโพหรือต้นไส้ที่ท่านต้องการอาศัยจริงๆแล้วมีสาขามากแต่และว,ว่าภายในต้นถูกปลวกกัดหรือไส้ของต้นโพถูกปลวกกัดก็เลยแก่กระเพาะลำไส้ไม่ดีไม่ทราบเหมกันว่าร่างกายนี้จะทรงได้ตลอดการตลอดสมัยหรือไม่ก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา ก็มาคุยกันต่อไปทั้งตามความเป็นจริงเพื่อกลับจากซอยสายลมบรรดาท่านพุทธบริษัทนนานะที่ไปซอยสายลมป่วยมากแล้วก็อาการป่วยยังไม่ขอเล่าให้ฟังขึ้นมาจากการรับแขกและการแนะนำธรรมะก็กับหมอหมอธรรมาคอยตลอดเวลาเป็น <c oughs> ในพระเรูน ในขละของท่านาเพราะว่าพอกลับมาถึงวัดพัน,นท,ที่ที่เจ็ดมกราคมคือวานนี้ <c oughs> ขณะที่ตอนเช้ามันงงมากก็นอนภาวนาคิดว่าร่างกายอาจจะตายก็ได้ปดจัดเสียมักก็มากและเรืว,ว่าสิ่งที่ปรากฏกายขึ้นเป็นพิเศษ ขณะที่ภาวนาไปใกล้เวลา4โมงเชา้าหรือใกล้เวลา10นาฬิกาก็รายกฏวดจิดตตกวูบลงจากนิบอณ์มีลมสว่างสวยเห็นร่างกายของตัวเองนอนอยู่ตร่างกายนั้นตัวใหญ่มากร่างกายสมบูรณ์ทุกอย่างหิวพันสวยสดชดงามผิวขาวเหลืองมีแสงสว่างออก ไอ้สองมือกลุมขมับแสดงว่ามีอาการปวดที่สมากนอนลุกไม่ขึ้นพร้อมๆกันนั่นก็มีภาพไก่ตัวเมียเป็นแค่ภาพไก่ประเภทไก่ชน <c oughs> สีด้ำเงินแก่ค่อนข้างดำมีลายเป็นจุดๆลายขาวเป็นจุดๆขาวทั้งตัวยืนอยู่ตรงเหนือศีรษะตอนนั้นก็มีเสียงกังวานดังมา จากข้างบนเป็นเสียงค่อนข้างใหญ่แต่กวานมากเพราะมากเพราะจงบทเนนจงบทเนนจงบทเนทนเ <c oughs> มื่อฟังเสียงแล้วบรรดาท่านพุทธริษัชก็คิดในใจ <c oughs> ก็คิดว่าการที่ป่วยคราวนี้บรรดาท่านพุทธริษัชเป็นมาเดือนเศษการป่วยพิเศษคือมันหนักที่ทิศามากจ้งก็ป่วยขมับ เวลาใกล้จะสามโมงเย็นก็ปวดขมับคนไม่ไหวแล้วผมคนบันที่สามมากทีษสะหนักลุกขึ้นก็กมึนงงขาไม่มีแรงเดินโซนจะลม้มอาการอย่างนี้มาเป็นมาเป็นเดือนเศษเวลารับแขกบรรดาท่านพุทธบริษั <c oughs> ทก็เป็นธรรมดาอยู่เองจะแสดงการเจ็บป่วยก็เป็นเป็นปใจใัจจัยเกิดความทุกข์กับผู้เห็นยิงใช้กำลังของขันติ นีมีหน้านะตายิ้นแย้มแสมใสเป็นปกติเพื่อทั้งมีบคุคคลบางคนพาพูดมาให้ได้ยินอาตมานะเป็นคนมีมารยามากความจริงร่างกายไม่เป็นไรแข็งแรงดียิ้นแย้มแสมใสแต่บอกว่าป่วยอันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดาของชาวโลกคนดาท่านพุทธบริษัทอาตมาก็กับท่านก็เหมือนกัน นาทีโลเกนินที่โตที่พระพุทธเจ้าทรงกล่าวว่าคนไม่ถูกทินท้าเลยไม่มีในโลกจะให้ <c oughs> คนเรามีสภาพอยู่อย่างหนึ่งนั่นคือว่าถ้าเขาเป็นขโมยเขาจะไม่ไว้วางใจคิดว่าทุกคนเป็นขโมยไปด้วยถ้าเขาเป็นคนมีมายาเขาก็จะคิดว่าคนอื่นก็มีมายาไปด้วยอาตมาเองก็มีความรู้สึกว่ามีหน้าที่โดยตรง ับบรรดาท่านผู้บริษัทก็คือแนะนำธรรมะเวลานี้ก็แก่แล้วบรรดาท่านทั้งหลายจะต้องการทรัพย์สินเงินทองไปเป็นส่วนตัวก็ไม่มีความหมายทั้งนี้ก็เพราะว่าแก่แล้วตายก็ไปไม่ได้มีเท่าไรก็ก่อสร้างหมดแล้วก็สร้างเกินหมดใช้จ่ายภายในเพื่อบำรุงพระสงฆ์สมณีในวัด ก็เมื่อเห็นภาพไก่ดังนั้นบรรดาท่านพุทธบริษัททอดใช้กําลังใจควบคุมไวลใงใจอดทนต่การปวดทดี่สะต่อการเมินงงทนต่อการปวดท้องให้กําลังขันติเข้าขมให้ควบคงกำลังใจด้วยสังขารุปเปยขายานก็ใช้กําลังใจคนจนอย่างที่เรียกว่าบุบเพนิวาสานุป,ปยาน และก็ยะถากรมูตายานนี่เป็นของจริงบรรดาท่านพุทธบริษัทเราพูดกันแบบเปิดเผยก็แล้วกันนักขอาพูดกันแบบเปิดเผยเรื่องจริงก็เป็นเรื่องจริงใครหาโอ,โอติมนุสธรรมก็ว่ามาถ้าใครเข้าหาก็ถือว่าเขากับเราครบกันไม่ได้ก็แยกแยกพวกกันอยู่ก็หมดเรื่องกันไปพระวิชาทั้งหลายเหล่านี้ไม่ได้มีแต่ตัวเอง สอนคนให้ได้มาเป็นแสนแล้วเด็กๆเล็กๆก,ก,ก,ก็สามารถทำได้นะแต่ท่านที่จะมาโจทย์แสดงว่าท่านไม่เอาไหนไม่มีความเข้าใจในพระพุทธศาสนาะและก็ไม่ใช่สาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเราไม่ใช่สาวกศาสนาเดียวกันจะยอมรับนับถือซึ่งกันกันเพื่อประโยชน์อะไร แต่มาเกิดมาก็เลี้ยงตัวเองอาศัยบรรดาท่านพุทธบริษัทเลี้ยงตัวเขาพูดอาศัยการสร้างศรัทธาเรื่องความว่าเรื่องอย่างนี้ปล่อยไปเรื่องเกิดมาไรารู้เมือนั้นเรายอมกองกรวมีเรื่องบรรดาท่ามพุทธบริษัทก็ไม่ต้องรู้จริงกันละเรื่องความว่าในเมื่อเหตุจะไมเกิดขึ้นก็ต้องทบทวนให้ปกปีนีวาสานุติยานก่อน และควบกันด้วยยะท้ายกมุทายานคิดว่าอารมอาการที่เกิดขึ้นอย่างนี้มันมาจากไหนอัดน,นี้ทั้งชาติไก่ตัวเมียไม่เคยฆ่าแต่ที่ฆ่าจริงๆคือไก่ตัวผู้ก็ไม่ใช่ลงมาเองสองตัวในชีวิตนี้มีสองตัวเท่านั้นวันอื่นเขาฆ่าจะลอยกินกับเขา ถามว่ายินดีกับเขาไหมเวลานั้นเป็นเด็กบรรดาท่านพุทธบริษัทในเมื่อผู้ใหญ่เขาแยาข่ขามันก็ต้องยินดีแต่ก็ไม่ใช่ยินดีในการฆ่ายินดีในการกินแต่จะถามว่าบาปไหมก็ต้องขอตอบว่าบาปร่วมกับบาปกับเขาเพราะโมทนาความชั่วการโมทนาความดีได้รับเป็นไปสวรรค์เป็นต้นการโมทนาความบาปมันก็ไปนรกเหมือนกัน กรนีสำหรับไก่ตัวเมียไม่มีในชาตินี้ก็ทบทวนกำลังใจหาเหตุหาผลว่าชาตินี้ไปทำอะไรบ้างให้กำลังใจทบทวนตั้งแต่เวลานี้ไปจนถึงความเป็นเด็กก็ไม่เคยเห็นไก่ตัวเมียแบบนี้ก็รความว่าต่อไปก็ทบทวนใหม่ถามถามต่อเท่านี้ถามแล้ว การรู้เองนี่มันดาแต่พุทธบริษัทไม่ค่อยจะแม่นยำนักบางทีก็พลาดถึงอไม่ว่าการสอบถามก็เป็นกันถ้ากําลังใจเขามีอุปาทายควบคุมอยู่ก็พลาดเหมือนกันต้องทำกําลังใจให้เป็นปกติเมื่อกําลังใจเป็นปกติเขาถามถามว่าไก่ตัวนี้ฆ่าตายมาตั้งแต่เมื่อ,อไรก็เสียงกังวานนั้นท่านตอบลงมา พวาไก่ตัวนี้เจ้าข่าตายเมื่อสมัยสามชาติที่ผ่านมาคือชาตินี้ไม่นับทิ้งชาติเสียกลับเปหนึ่งสองและสามก็ถามว่าในสมัยนั้นเกิดที่ไหนเสียงก็ตอบออกมาว่าเกิดที่จังหวัดอุทาไม่เหตุที่ฆ่าเป็นเพราะอะไรจริงฆ่าอยากกินหรือว่าฆ่าเพื่อกรธ ยังไม่กระตอบมาพร้อมกับทำภาพภาพในปรากฏชัดว่าเวลานั้นเป็นเด็กอายุประมาณสิบปีเวลานั้นเป็นเด็กวัดมาวัดอยู่ที่หันตราจังหวัดอยุธิยาอาจจะเป็นวัดหันตราก็ได้แต่เตือนได้เพื่อนท่เมื่อวัดอยู่ที่หันตราเป็นเด็กวัดที่นั่นขณะนั่นเดินไป รายกดว่าเจ้าสุนัขของชาวบ้านมันเข้ามาในวัดเป็นสุนัขดุนักในวัดแต่เลี้ยงกันอยู่เสมอไม่ทําเป็นคนรักสัตว์รักสัตว์รักสุนัขรักเป็ดรักไก่รักหมูเราหานเลี้ยงทุกวันเวลานั้นไก่ฟงหนึ่งกําลังกินอาหารอยู่เจ้าสุนัขมันเข้ามาพอเดินผ่านก็ไปมันก็ไล่โกรธจะกัดขณะนั้นมีไม้ท่อนสั้นๆอยู่ที่มือ เพคว้างเจ้าสุนัขเจ้าสุนัขมันหลบเ,เอื้อนไปโดนไก่ตัวนี้ตายพอดีเป็นไก่ลักษณะเดียวกันเป็นไก่ตัวเมียเป็นไก่ชนสีน้ำเงินคือน้ำเงินแก่และเกิดปจุดที่ขาวตามตัวเป็นการนใสสวงมากเห็นก็แรกก็รู้สึกเสียใจว่าไก่เรารักไม่น่าจะมาตายเพราะเจ้าสุนัขตัวนี้ก็เข้าไปประคับประคอง นำไปหาพระท่านพระหรุยยมให้ทําการปฐมพยาบาลทุกอย่างไก่ก็ไม่ฟืน้น <c oughs> ในที่สุดเมื่อไก่ตายแล้วคนอื่นเขาจะนําไก่ไปกินก็ไม่ยอมเพราะไก่ฉันรักมากก็ขอนําไก่ไปฝังเวลานั้นมีสตังอยู่หนึ่งไพ่ก็ให้ไปเพื่อจที่วัด <c oughs> มีสตังเหลืออยู่หนึ่งไพ่ก็นีมนค้าทำปัสกุลเมื่อพระปัสกุลเสร็จก็ลงมือกระทาการฝัง ตามเรื่องราวท่านไล่ฟังอย่างนี้ก็ติดตามเรื่องต่อไปว่าไก่ตัวนี้เราก็รักและพระก็รักพระในวัดท่านก็ดีมีความรักในสัตว์ท่านจัดอาหารมาให้อาจรมาเป็นคนเลี้ยงเมื่อเลี้ยงแล้วรายก็ว่าพระก็รักไก่ตัวนี้ตายแล้วไปไหนก็ติดตามเรื่องต่อไป จากทราบภาพนั้นก็ถามได้บอกเวลานี้ไก่ตัวนี้ไปอยู่ที่ไหนเป็นเกิดเป็นไก่หรือเกิดเป็นคนหรือเกิดเป็นสัตว์เกิดเป็นวดาเกิดนางฟ้าเกิดไหนไม่ทราบเสียงที่กระตอบมาว่าเจ้าจงไปดาวดิงไปที่ปัญปญาสิกขาที่ประมุขเจ้าจะพบไก่ที่เจ้าฆ่าฟ้าใายตายให้เป็นไก่ที่เจ้ารักก็ตามเสียงนั้นคิดไปที่ดาวดิง ไปหาท่านปัญญสิกขาที่ประตรุเมื่อไปถึงแล้วก็บอกว่าท่านปัญญสิกขาที่บุตรเพ่คอยต้อนรับอยู่ไปถึงท่านก็ให้นั่งอาสนะที่สมควรแล้วคุยกับท่านถามถ่านบอกว่าไก่ य, न न y. ที่ฉันว้างห้ถึงเรื่องความตายเวลานี้อยู่ที่ไหนท่านปัญญสิกขาทานบอกว่าถ,ถามปิดถามใหม่ ื่อไก่ที่เธอขว้างถึงความตายนันไม่มีตั้งใจฟว้างไก่มีแต่ไก่ตัวที่เธอตั้งตั้งใจขว้างสุน,นัขแต่ว่าเออไปโกไก่นี่มีอยู่ก็เลยบอกท่านบาตามนั่นแหละคือเว้างสุน,นัขตัวนั้นบาเออสุน,นัขหลบไม่ไปถูกไก่เอ้เ็เชื่อไปดูนางฟ้าที่นั่งไกลเป็นคนโปร่งบางผิวขาวสวยมากยิ้มแย้มแจ่มใสแต่งตัวสวย เธอยิ้มแย้มพอ,อนหันน่าไปหาเธอเธอเก็ยกมือไหว้เธอถามว่าจำที่ฉันได้ไหมเจ้าคะ่ะเ็เลยบอกว่าถ้าเป็นไก่อาจจะจำได้ภาพไก่ก็ปรากฏข้างเธอก็บอกว่าฉันคือไก่ตัวนี้เจ้าคะ่ะแล้วก็ถามเธอว่าเธอตายจากการถูกขว้างกำลังกินอยู่แล้วเธอมาเกิดเป็นนางฟ้าบนสวรรค์่ันเดาถึงได้ยังไง เอก็ตอบว่าเวลานั้นมีเอความมีจิตรักพระมากพระทุกองค์ในวัดมีความจิตเมตตาปราณีในสัตว์เวลาพระมาเลี้ยงก็ไม่ต้องเรียกไม่ต้องต้อนทุกตัวเห็นพระก็วิ่งเข้ามาหา <c oughs> แล้วก็ท่านเองก็เป็นคนลงมือเลี้ยงฉันก็มีความรักอาศัยที่มีความรักในพระ อาศัยที่มีความรักในท่านที่มีจิตเมตตาขณะที่ถูกกว้างก็มันยังไม่ทันตายทีเดียวความจริงาการแน่วแน่เกิดขึ้นนั้นยังไม่ตายแต่ว,ว่าก็ไม่ใช่สลบความรู้สึกยังมีอยู่ขณะที่ท่านเข้าไปอุ้มก็ยังมีความรู้สึกเวลานั้นก็รักท่านเวลาที่พระทำปฐมพยาบาลก็มีความรู้สึกรักในพระว่ามีจิตเมตตา ลรูปตัวไปรูปตัวมาก็มีความรู้สึกคลายจากความเจ็บปวดเมื่อความเจ็บปวดหายไปไประเดี๋ยวหนึ่งจิตใจก็ชุ่มชื่นเวลานั้นจิตออกจากร่างท,างทันทีแต่ก่อนที่จิตแต่ก่อนที่จิตจะออกจากร่างก็เห็นนางฟ้าลอยในอากาศเยอะมันเยอะเยอะมากมีมากมายด้วยกันจิตใจก็รักนางฟ้า,าออกจากออกจากร่างกายก็กลายเป็นนางฟ้าติดตามนางฟ้าพวกนั้นมา ทียังได้ถามว่าในเมื่อเธอเป็นนางฟ้าแล้วยังจองเวรจองกรรมฉันอยู่หรือเธอก็ตอบว,ว่าการจองเวรจองกรรมของเธอไม่มีในฉันเพราะว่าฉันไม่มีเวรมีกรรมที่จะจองอาการที่ป่วยไข้มาสบายเป็นกฎของกรรมกฎของกรรมไม่ใช่ไม่ใช่ตัวถูกกระทั่ผู้ถูกกระทัมีความสุขมีความรู้สึกขอบคุณผู้ช่วยเหลือ ขอบคุณในพระขอบคุณในท่านแต่ทําไมฉันจะจองเวรจองกรรมถ้านั่นมันเป็นกฎของกรรมที่ฉันไม่เกี่ยวข้องเนี่บันดาท่านบูกฟังอย่างนี้ทุกคนก็จําไว้ด้วยรายการนี้เป็นรายการธรรมะเพื่อการกระทําเราฆ่าปลาก็ดีฆ่าเป็ดก็ดีฆ่าไก่ฆ่างูฆ่าควายก็ตามจงอยานึกว่าเขาไปหูดจองเวรจองกรรม แต่ทุกว่าสิ่งที่เราก็ทากับเราคือกฎของกรรมคือความชั่วที่เราฆ่าเขามันื่อสนองตัวเราหลวงความว่าทราบว่าเธอไม่ได้จองถามเธอว่าโหสิกรรมไหมเธอก็ตอบว่าไม่มีครรมอะไรที่จะโหสิเขาฉันไม่ถือกฎไม่ถืออยู่แล้วไอ้ฆ่าฉันฉันไม่ได้ตกรธไม่ไดเพียงว่าขอให้ท่านปฏิบัติแก้กฎของกรรมให้คนไปก็แล้วกันฉันตามช่วย ก็ถามเธอว่าเสียงให้บทเนรเธอจะว่ายังไงท่านบอกว่าเธอก็บอกว่าต้องบทบทเพื่แก้การแก้กฎของกรรมก็ตกลงใจว่าจะบทเนรวันที่สิบเก้ามีนาคมสองพันห้าร้อยสามสิบสองเป็นวันอาทิตย์วันนี้ก็เรียังไม่ได้ปรกสายกับเด็กนักเรียนแต่การบทเนรนิบรนดาท่านพุทธริสั์ต้องบทมากเลยกัน เพราะว่ามีบรรดาญาโยมุทธบริษัททำกฎข้องกรมประเภทนี้ต้องการให้บทนี้นะให้สตังคมาแล้วกหลายท่าน <c oughs> แต่มาเองก็คิดถึงไก่สองตัวที่ท,ที่ร่วมกินกับเขาในชาตินี้ด้วยตั้งใจคิดว่าจะบวชสมณีสักสิบองค์หรือยี่สิบองค์แต่เนรที่จะบวชในบรรดาแทนุทธบริษัทไม่รับคนภายนอกออจะเอาเฉพาะนักเรียนในโรงเรียน ที่ฝึกผลได้มโนยิธิดีแล้วผูว้ได้ชันโลกีโดยการบวชผู้ไดชันโลกีที่มีอานิสงา์จะเป็นการสนองคุณก็บาปได้นการบวชกี่องค์ยังตอบไม่ได้อย่างน้อยสิบองค์อย่างมากคงไม่เกินยี่สิบองหรือถ้ามากถึงยี่สิบห้าองและสามสิบองก็บวชเอาเฉพาะเด็กนักเรียน ถ้าบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทบุท่านบูญใดะร่วมในการบทเนนได้คนได้อันนี้ก็ไม่ประกาทีรใด <c oughs> แต่เพียงเพียงบอกไว้ว่าบรรดาญาติโยมทั้งหลายที่ทําบุญมาแล้วเพื่อในการบทเนรแก้บุญก็ดีการบทเนนใช้ร,รมไก่ก็ดีอว่าวันที่สิบเก้ามีนาคมสองพันห้าร้อยสามสิบสองเวลาหลังเที่ยงทําการบท เพราะว่าวันที่ยี่สิบตอนเช้าอัตมาจ้องรีบเข้าไปกรุงเทพไปวัดสามัญญทโโาทาบุญอายุแปดสิบเศษต้องจะสมเด็จโตะพพุธโคสาจารย์ก็เป็นนว่าเวลาลิ้ห้านทีก็คุยกันต่อไปอย่านำเรื่องอื่นเข้ามาแทรกมันก็ไม่พอกลับมาดูทุกสมัยเป็นเด็กที่อยู่หันตราที่อยู่วัดหันตราไปเรียนวิชาความรู้ เรียนหนังสืออักขระวิธีอักขรคือตัวอักษรกับพระอาจารย์ที่อาจารย์ชอบเวลานั้นปลากฏบ่าในวัดเขามีการฝึกฝึกเพลงอาวุธเด็กรุ่นโตเขาเรียนวิชาการปกครองบ้างวิชาการเกษตรบ้างพวิชามาหาวิชา,าสงครามบ้างพระเวลานั้นมีความรู้ทุกอย่างและก็สอนทุกอย่าง อาตมาผู้พูดเป็นเด็กก็ชอบเรียนวิชาป้องกันตัวคือตาวิชากระบี่กระบองฟันดาบวิชาที่ชอบที่สุดคือการฟันดาบสองมือวิชาอื่นก็ชอบแต่ว่าไม่ชอบเท่าขนาดนี้แต่ว่าขณะที่เรียนอยู่อายุสิบปีปรากฏว่ามีวันหนึ่งนักเรียนรุ่นโตคนึ่งก็เรียนวิชาเพลียนอาวุธแต่ว่าเวลายามว่างคนหนึ่งจะเป็นคนเจเร <c oughs> ชอบชวนทุกคนทุกคนเล่นการพนันหยอดหลุมบ้างเล่นบอลหุ่นบ้างได้แก่เป็นคนเก่งก็กินได้สตางค์เข้าไปเยอะแยะทุกคนก็หมดตัวอาตมาเองเป็นเด็กเล็กก็ถือไม้กระบ,บองเล็กๆหนึ่งอันขีดไปขิดมากระดิ่งมีสตางค์อยู่สองภผยติดนานๆพ่อก็ไปให้ทีหนึ่งเธยก็มาชวนเล่นบอลหุน่นก็เลยบอกว่าไม่เล่นถ้าบอกว่าถ้าไม่เล่นทิายาเต ได้บอกว่าถ้าเตะผมก็ตีถ้าบอกว่เธอโตกว่าก็ตอบเือว่าโตกว่าก็ไม่แปลกในเมื่อเราเกิดมาเป็นคนเหมือนกันวันที่สุดโยลงไปโยกายยยมาเคาก็เตะเอาจริงๆเจ่งงางขาจะเตะอย่างแรงก็พอดีตีไม้สวนน่ะแข่งล้มลงท,งทันทีถึงกับเดินไม่ไหว <c oughs> ต่อมาถ้าอาจารย์ชอบก็มาู้ว่าเธอทําไมไปทำเขาอย่างนั้น ก็เกลียบรับเรียนทช่าหมคกวนในเมื่อเขาเตะผมนี่ครับผมก็ต้องตีเวลาเขาจะเตะผมไม่มีใครห้ามที่เวลาผมตีเขาแล้วจะมาว่าผมนั่นมันไม่ไมถูกอาจารย์ชอบเธองบอกว่าถูกคือลงความว่าวันหลังท่านพ่อปฏิวัติไปถามความเป็นมาเนี่เลยบอกว่าโกงผมก,ก่อนผมก็ต้องเอาตกขนาดไหนผมก็ต้องสู้ถ้าอาจารย์ชอบท่านก็บอกว่าไอ้หนูรักษาตัวให้ดีนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งจงเป็นคนมีมรรญาตดิีมีพรเมียาสี่คือเมตตาความรักกรุณานความสงสารโนตามีจิตอ่อนโยนนั่งเวขาวางเฉยไว้เพื่อกราบเรียนว่าถ้าโกงผมผมไม่เฉยป้าใครเขาไม่โกงผมผมก็เฉยกบอกท่านก็บอกท่านพ่อว่าไอ้หนูนี่มาเอาแน่นก็เลยถามวันเด่นปี ถา้วันแต kind of mm ีทีทะลงเลขโกกกโกกาโกกก็ไม่รู้ว่าท่านทําอะไรของท่านท่านก็หันมาบอกท่านพ่อบอกว่านี่พี่เลี้ยงให้ดีนะเด็กคนนี้นะถ้าพลาดถ้าจะเป๋ก็เป๋ฉุดไปเลยถ้าเป็นโจรก็ไม่ต้องจับกันรายการหนึ่งถ้าดีก็ต้องดีมากเด็กคนนี้ไปในด้านดีมากต่อไปจะเป็นคนที่มีอํานาจวาสนา แล้วขั้น,นีสุดจะเป็นเจ้าใหญ่ในโตได้แต่ว่าขอให้รักษาตัวให้ดีวันหลังต่อมาท่านพ่อก็บอกว่าอาจารย์ชอบเดิมทีเดียวท่านเป็นทหารเป็นโหัวหมู่ถลอกฟันเป็นคนที่ครบเก่งมากไม่เคยมีแผลจากอาวุธของข้าศึกถ้าถลงไปครับไปหมู่ไหนหมู่นั่นก็าต้แบกทะเจิ ถ้าหาผู้เข้าประชาต้องการจะบุกก็จะสั่งหัวหมูตรงฝันคนนี้นำทหารเข้าตีจุดนั้นทันทีเข้าตีจุดไหนแจกแต่แต่จุดนั้นและโดยเฉพาะอย่างยี่วิชาวิาวิชยัยสงครามก็เก่งมากการวางแผนเก่งมากคุณพ่อบอกให้ไปขอเรียนจากท่านไม่ที่สุดก็เรียนจากท่านทุกอย่างการเพลงอาวุธที่เราแนะนําให้หมดท่านอาจารย์ชอบเนี่ยเดิมเป็นทหาร และต่อมาก็เป็นโรคนิชาเป็นอาหารไม่ไหวก็เป็นอยู่ในกองเฉมิมตราต่อมาก็ลาบทเมื่อบทเลี้ยวบทดีใต้ชาสมาบัติก็เลยไม่สึบจักรระเมืองความว,าวิชาขั้นต้นก็ได้จากอาจารย์ชอบอหันตราที่ศึกษามาในการนั้นอรบันดาท่านพุทธบริษัททุกท่านเวลาเหลือหนึ่งไม่หนึ่งไม่ถึงหนึ่งนาที ก็ต้องขอลายกาตอนนี้เป็นนั้นว่าเขาบรรดาแทานพู้ถือบริษัทเพื่อทราบชีวิตความมาเป็นงแรงความเป็นมาของคนทุกคนว่าคนทุกคนไม่มีอายเที่ยงมันเต็มไปด้วยความทุกข์โครคภัยไข้เจ็บเป็นของธับรรดาที่ต้องมีกันความทุกข์ใดๆเกิดขึ้นเขาบรรดาญ,ญาโยมพุทธบริษัททุกท่านจงขั้นขัขนติคือความอดทนอดใจรัะะกษากําลังใจเขไว้เราถือว่าเรามีความตายในที่สุด แต่ว,ว่าถ้าอยู่อย่างเป็นคนก็อยู่อย่างคนดีเตตายไป็ผีจึงจะเป็นผีดีอรบ,บันดาเทนมพุทธบริษัทเวลาเหลือไม่ถึงครึ่งนาทีก็เขาลาก่อน้อความสุขสวัสดิ์ทีพัฒนมงคลสมบูรณ์ผุผลจึงมีแด่บรรดาเทนมพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี